สวัสดีครับผมปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์ สบายดี วันนี้ผมนายต้นบุเรงนองนะครับผม มาแนะนำ ไก่ลูกหนุ่มหนึ่งตัวนะครับผม เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามผมมาว่า มีไก่หนุ่มไหม ผมมีตัวนี้ตัวเดียวครับผม <laughs> วันนี้หยุดเรื่องราวของซ่อมรถนิดนึงมาถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับผม นี่หุ่นดีดีครับผม ถ่ายถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเลยต่อไป อาจจะไม่ได้เตะไก่แล้วถ่ายลงคลิปแล้วเพราะมันจะโดนแบนครับผมผมโดนแบนไปหลายคลิปแล้วนะ ไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้ ผมจะถ่ายเป็น <coughs> วิดีโอแบบนี้เลยดีกว่าแนะนำ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมดูนะครับผมตัวนี้ ชัดไหม ไม่ค่อยชัดชัดมั้งเนี่ยครับผมนี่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  ตัวนี้อายุ ประมาณ เก้าเดือนกว่าครับผม ตัวนี้นะ เป็นเชื้อสายของเจ้าเปเล่ครับผม แม่เขาเป็นลูกนอก สายฟงวินครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะเอาไปชนนะครับผม ผมแนะนำตัวนี้ตัวเดียวเลยครับผม ตัวนี้ตัวเดียวแต่ผมไม่บอกเชิงชนนะ ถ้า สนใจรายละเอียดก็ทักแชททักไลน์หรือว่าโทรคุยได้ครับผมก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องแป๊บนะมันมัวมัว นี่ครับผมชัดปะชัดละมั้ง <laughs> จากที่ผมลองมานะตัวนี้นะครับนะครับผม เขาเป็นผมบอกง่ายๆคือว่าเขาเป็นไก่คลาสสิกครับผม แล้วก็ที่สำคัญ เขาตีได้ทุกเชิงชนครับผมไม่ต้องเลือกไม่ต้องไปเลือกเชิงเชิงตีเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นปากก๋อย หรือว่าหน้างอน หรือว่ามาล่อตีได้หมดเลยครับผมตัวนี้นะครับผม และที่สำคัญลำเขาโตโตลำโตครับผมแทงหูอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวผมให้ดู แคล่งนะครับผม กว่าเขาจะเชื่องมือผมนี่ใช้เวลาพอสมควรนะนี่ ไอ้ที่ที่ ตำหนิตำหนิไม่มีนะ ไอ้ที่ตรงนี้ก็คือกิดเขาลอกไปนิดนึง <laughs> แข้งเขาสวยมากครับผมนี่ถ่ายดู ครับต่อลูกปืนเลย เอานี่นี่เลย นี่ครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ถามผมมาผมมีตัวนี้ตัวเดียวครับผม ผมเห็นเขาตีแล้วปุ๊บผมต้องไป ไปตามตัวเมียที่ไปกกไข่ในป่าเอามาเพาะเลยครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตจับแป๊บ ไก่ก็แห่เปียวเลย เดี๋ยวเข้าสุ่มดีกว่า แป๊บนะครับ ถ่ายยาไปครั้งเดียวครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เลี้ยงมั่งไม่เลี้ยงมั่งเพราะผมต้องไปซ่อมรถครับผมถ้าผมว่าง ผมก็เลี้ยง ไม่ว่าง ก็ไม่ได้เลี้ยงครับผมนอนก็นอนอยู่อย่างเงี้ยครับผม มุ้งเมิงอะไรก็ไม่ได้คุม เนี่ยครับผมแต่สมบูรณ์เขาเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาครับผมได้กินยากินเยอะมานิดๆหน่อยๆสำหรับใครที่ อยากจะไปเลี้ยงชนนะครับผมผมแนะนำตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้ครับผมชนได้ถ้าถูกการเลี้ยงที่ดี บำรุงบำรุงกินยงกินยาที่ดีนะครับผมตัวนี้ชนแพงได้ครับผม น้ำหนักคำนวณดูก็ประมาณ สองกิโลห้า สองกิโล สองกิโลหกครับผมเขาหุ่นดีครับผม ถ้าเลี้ยงดีๆก็ต้องมีสองเจ็ดครับผมหุ่นดีมากครับผมจับดีมาก ไม่มีอะไรนะครับผมตัวนี้เลย เห็นเพื่อนๆถามผมมา ว่ามีไหม ผมก็มีตัวนี้ตัวเดียวครับผมก็เสียดายเสียดายเหมือนกัน ถ้าอยากได้ก็เอาไปเลี้ยงชนดูได้ครับผม ผมเตะมาก็ หลายรอบแล้วเหมือนกันนะสไตล์การเตะของผมผมจะออกแนวโหดๆเลยนะผมไม่ เอาง่ายๆคือผมไม่ได้เช็ดนงเช็ดน้ำผมเตะวัดดูเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นปากก๋อยไม่ว่าจะเป็นมาล่อหรือว่า หน้างงหน้าหงอนน่ะรับรองว่าจบครับผมตัวนี้ชนได้หมดเลยทุกเชิงชนครับผม มีเด็กๆกำลังโต นะครับผม กำลังเริ่มไล่ตัวเมียมีแค่นี้แล้วก็ลูกไก่ที่ ที่ลูกค้าจองจองไว้ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับผมโตแล้วครับผมเดี๋ยวจะอัพให้ดูรายละเอียดก็หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับผมวันนี้ มาถ่ายตัวนี้ให้ดูก่อนเห็นเขา เพื่อนๆถามให้ผมดูผมถ่ายเป็นคลิปให้ดูเลย นี่ผมสาดำสายของเปเล่ครับผมแล้วก็ ลูกนอกฟงหวิน แทงหูดีๆครับผม ขยันตี ฉลาด แล้วก็คลาสสิกเอาแค่นี้พอครับผมส่วนเชิงเชิงชน ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพราะว่าเดี๋ยวเกิด ลูกค้าซื้อไปผมบอกเชิงชนไป เป็นความลับนิดนึงครับผม แต่ผมบอกได้ว่าเขาตีได้ได้หมดทุกเชิงนะครับตัวนี้ตีได้ทุกเชิงไม่ต้องเลือกเชิงชนเลยครับผมได้หมด บางทีก็ยังเปียวยังแห่อยู่เลยนี่ครับผมตัวนี้ เริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วครับผมอย่างที่ว่านะ ถ้าได้ถูกการเลี้ยงที่ดีแล้วก็บำรุงบำรุงที่ดีน้ำหนักนี่ต้องมีสองกิโลเจ็ด แล้วก็ชนแพงได้ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับผม เขาคลาสสิกแล้วก็ฉลาดครับผม ครับผมแทงหูอย่างเดียวเลย ขยันลูกหน้าไม่ต้องพูดถึง ความรุนแรงของแข้งไม่ต้องพูดถึงครับผมตัวนี้เลยครับผมผมมีตัวเดียวนะ ตัวนี้กับไอตัวสาตัวนั้นที่ผมเคยถ่ายรูปลงในเฟซตอนนี้ผมเอาเพาะอยู่ตัวนั้นก็เป็นมาล่อยาวครับผม <coughs> ก็เตะดูครั้งเดียวก็เก่งนะครับผมเป็นมาล่อยาว แต่ข้อเสียมันจะมีอยู่นิดนึงคือเขาโดดสังเวียนหน่อยผมเลยต้องกั้นสูงๆเลยเพื่อไอตัวสาตัวนั้นโดยเฉพาะเลย ก็คือว่าถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ก็ยังไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ ผมไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ทำอะไรผมคือผมเตะเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอดู อีกสักรอบสองรอบถ้าว่าโอเค ก็จะนำเสนอครับผมแต่โดยรวมๆแล้วก็โอเคครับผมแต่คือ เขาวิ่งยาวนะวิ่งยาวแล้วกลับมาทำแล้วก็ตีหูเหมือนกันแล้วก็ ข้อเสียคือเขาชอบโดดสังเวียนครั้งแรกผมผมกั้นสังเวียนแค่ครึ่งเดียวโหผมขี้เกียจจับเลย แล้วผมก็มากั้นใหม่ตรงนี้ก็ไม่โดดแล้วครับผม ก็ ความชัดเจนก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาก็ จะแนะนำแนะนำไปแต่ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม สำหรับสาดำตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น นั่น นี่นี่ นี่ แล้วก็ลูกวัยรุ่นผมอยู่อีกตัวตัวนี้นะครับผมโหมันตีกับพ่อไก่เนี่ยผมเห็นแล้วผมขนลุกเลยครับผมไอ้ตัวนั้นนะครับผมเนี่ยนี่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  นี่ ผมได้ตัดหงอนเขาหน่อยเพราะหงอนก็พับแล้วก็พันนี่ผมเห็นหน้าเขาแล้วมันเหมือนเหมือนไอ้โอเว่นกับไอ้นาจาเลยครับผม เชิงชนผมเห็นตีแล้วผมเพิ่งเคยเห็นครับผมเอาไว้ค่อยว่ากันครับผมตัวนู้นเลย กำลังติดตัวเมียนะครับผมตัวนั้นก็ใหญ่อยู่ครับผม มีแค่นี้ แต่วันนี้ก็ ตัวนี้ครับผมนำเสนอถ้าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ถามผมและชอบ ถาม เชิงชนได้ครับผมแล้วก็เพราะว่า เดี๋ยวเอาไปชงไปชนถามได้นะครับ ไม่ว่าจะทาง แชททางไลน์แล้วก็เบอร์โทรตัวนี้เลยครับผมสาดำ สวยครับผม หุ่นดี ครับผมจับดีดีหมดเลยครับผม ผมเตะมา ประมาณ คร่าวๆนะ ครั้งแรกนี่เขาไปลักเตะกันกับไก่ข้างบ้านนู่นมันจะมีฝั่งฝั่งตรงนู้นอ่ะไก่มันจะบินข้ามมาตรงนี้ลูกหนุ่ม เขาแทงจนหูล้มเลยครับผมแทงหูนะ แทงหูล้มเลย <laughs> กลับบ้านไม่เป็นแล้วครั้งที่สองผมลองกับพ่อไก่ตัวนี้ครับผมให้ดูเลยผมลองกับพ่อไก่เลยนะเนี่ยลองกับตัวนี้ครับผม เนี่ยเสียเปรียบกันบานเลย เขาแทงหูล้มเหมือนกันครับผม ตัวนี้นะ นี่ครับผม และครั้งที่สามที่ผมลองเป็นกิจจลักษณะเลยก็คือ ปากก่อยครับผม <laughs> แต่ผมบอกนิดนึงว่าไก่ตัวนี้ไม่วิ่งนะครับผมแต่ตีปลาก่อยได้ครับผมตีปลาก่อยเนี่ยโอ้โหหัวนี่แตกจนแบบว่าผม เห็นกะโหลกเลยครับผมตัวนี้นะตัวนี้ครับผม และอีกสองครั้งที่ผมลองนิดๆหน่อยๆกับรุ่นรุ่นเดียวกันนะไก่ถอยๆมาลงมาล่อนะ รุ่นรุ่นเดียวกันนะแต่ลองไม่เยอะนะเขาตีกันประมาณสักเจ็ดนาทีวิ่งลองขาแข้งเลยครับผม นี่ครับผมตัวนี้เลย ก็เลยบทสรุปก็คือเขาตีได้ทุกเชิงชนครับผม เอาง่ายๆเขาไม่วิ่งตามมาล่อด้วยครับผม เอา เปรยๆนิดนึงคือว่าเดินหน้าหกล้มเลยครับผม เป็นไก่ คลาสสิก ประมาณนั้นถอยวัดระยะเตะครับผม ผมเลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงมั่งนะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มร้อยถ้าอย่างที่เกริ่นที่เปยเอาไว้ถ้าได้ถูกการเลี้ยงที่ดีกินยาที่ดี ตัวนี้คุณจะชนเท่าไหร่ชนได้หมดเลยครับผม และที่สำคัญลำเขาโตด้วยครับผมเขา ขึ้นมาแต่ที่แต่แต่ละดอกมีหักด้วยนะครับผมลำเขาโตจริงครับผม สายของเปเล่กับฟงหวินนะครับผมลูกนอกตัวนี้ตัวเดียวตัวสุดท้ายของผมเนี่ย ผมว่าจะเพาะผมวันนั้นผมเอาตัวเมียไปโยนใส่แก สงโยนใส่ตัวนี้ก็ได้ลูกมาแค่สองตัวเท่านั้นแล้วก็เหลือตัวเมียคู่เกิดอยู่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็พวกคู่เกิดเขา ขายไปหมดแล้วครับเหลือแค่นี้ครับผม นี่ นี่ครับผมถ้าสนใจก็ยังไงก็ ถามได้ทักได้ครับผม รายละเอียดนะครับ คงต่อไปก็คงไม่ได้เตะไก่ ในสังเวียนแล้วเพราะมันโดนแบนครับผมโดนคลิปไก่ผมโดนแบนไปหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีวิธีไหนก็แนะนำมาหน่อยแล้วลง YouTube แล้วโดนแบนทุกทีเลย พอมันโดนแบนแล้วมันโดนลบมันโดนอะไรไปเนี่ยคลิปเก่าๆผมเสียดายมันนะครับผม ก็เลยไม่รู้จะทำไง เข้าใจนะบางคนมุมมองก็ว่าเป็นการทรมานสัตว์แต่ต้องเข้าใจด้วยมันเป็นไก่ชนครับผม <laughs> มันเป็นนักสู้ครับผม ถึงเราไม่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 จับมันชนถึงเวลามันก็ชนกันอยู่ดีครับผม ไอ้นี่มัจจุราชไร้เงาผมนะ <laughs> เหลือแค่นี้ครับผม นี่ไอ้ตัวนี้สีแปลกแปลกหัวจุกด้วยหงอนหมูบด้วยครับผมสีแปลกๆเป็นเยียหรือเปล่าเนี่ยมีเขาด้วยนะครับผม นี่ ถ่ายรวมๆแล้วก็ลูกไก่วันมันนี้วันนี้มันมืดแล้วครับผมมันเริ่มมืดละถ่ายคงมองไม่เห็น นะครับผม แล้วที่โตๆก็มีนะ โตๆแล้วก็มี กุ๊ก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 เนี่ยครับผม ตัวโดนยุงกัดมั่งเดี๋ยวมาค่อยเยียวยากันต่อไปมันก็แปลกนะโตครับผม ก็คือ เลี้ยง ขังก็ไม่สมบูรณ์ ปล่อยก็ดูดีขึ้น <laughs> นี่ครับผมนี่เพิ่งออก ตัวนี้ก็ชุดนี้ก็โอเคอยู่ ดูคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จองจองไว้ไอ้นี่เบี้ยเบี้ยครับผม นี่ครับผม นี่โครงไก่ผมไม่แบบคอนโดเลย ป้องกันยุง เอาง่ายๆเอาดูอย่างนี้ก่อนละกันสำหรับที่จองจองไว้เดี๋ยวจะหาว่าห่างหายห่างเหินไป นี่ครับผม มีชื่อครับผมมีชื่อ แว็บ นี่ครับผม อันนี้เพิ่งออกมาครับผม นี่ แทบจะไม่มีสีอื่นเลย ดูแม่เขา แม่เขาลีลาโคตรๆเลยครับผมลีลาเขาเหมือนตัวผู้ครับผม ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ผมบอกผมเห็นเขาตีแล้วผมขนลุกเลย ไอ้ตัวนี้ครับผมนี่ ที่ผมตัดหงอนมัน ยังไงก็ ฝากไว้วันนี้สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่เมืองมั้งปีใหม่สงกรานต์นะครับผมสบายดีวันนี้กับไก่ชนต้นบุเรงนองมาแนะนำตอนแรกก็ไม่อยากไม่ได้แนะนำอะไรมีเขาลูกค้าเก่าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาก็เลยเนี่ยครับผม ถ้าจะเอาไปชนคือตัวนี้ครับผม มีตัวอยู่ตัวเดียวผ่านอย่างแรงครับผม ตัวนี้เลย ผมลองมาผมไม่เคยใส่น้ำเลยนะผมตีจนเขาหอบเลย กับเอาสรุปง่ายๆคือเบสิกเขาตอนตอนที่ผมเอาลองหรือการตีระบบหายใจเขาดีขึ้นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าผมไม่มีเวลาเลี้ยงไง นอนก็ยังนอนอยู่อย่างนี้เลยครับผม เอาผ้าเพื่ออะไรคลุมแค่นั้นนะครับผม แต่ พื้นฐานเขาการตีไม่ว่าจะเป็นการตี เชิงชน ความแม่นความรุนแรงของเบอร์แข้งผ่านครับผม ที่เหลือก็เหลือแต่จะไปตกอยู่ที่ใคร แล้วก็เอาไปเลี้ยงไปบำรุง ดีๆ เขาหาเงินให้คุณแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนมืดแล้วครับผม วันนี้ก็หยุดวันหนึ่งวันสงกรานต์ไม่ได้ไปซ่อมรถ เพราะว่า วันนี้เขาปิดถนนกันเลยครับออกไปก็เปียกแฉะเลยกว่าจะไปถึงร้านก็เรียบร้อยแฉะหมดเลยครับผมวันนี้เลย หยุดวันหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนๆถามเรื่องราวของไก่มาก็เลย มาถ่ายให้ดูเนี่ยนะครับผมยังไงก็วันนี้ เอาแค่นี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับไก่ชนต้นบุเรงนองสวัสดีครับ